พอเรามีเป้าหมายที่จะเป็นมงกุฎทูตค่ะ เราก็มาสร้างบ้านรอไว้เลย คือถ้าไม่เป็นเราไม่เข้าบ้านอ่ะ
เราไม่ได้ใช้ผู้รับเหมา ทำเองคุมเองหมดเลย แต่ก่อนสเก็ตเนี่ยคือต้องรับไอเดียจากคนนี้มาก่อนครับ ใช่ใช่ใช่
สบายๆกับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจต่างๆ
เราคิดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้หรือว่าแบบมีเวลาทำให้แบบในสิ่งที่เราชอบเพิ่มขึ้น
รู้สึกว่าแอมเวย์ให้ทุกอย่างเลยค่ะ อิสรภาพครอบครัวความหวังรางวัล ให้ครบเลยค่ะ
และนี่นะคะคือรายการน้องใหม่แกะกล่องที่จะพาเราทุกคนค่ะ ไปพบกับชีวิตสุด Exclusive ของนักธุรกิจแอมเวย์กับรายการ Life สบาย แล้วเจอกับพวกเรานะคะทาง YouTube AmwayTHofficial กับรายการ Life สบาย แล้วเจอกันค่ะทุกคน